ตอนนี้ที่มีกระแส
กระแสเข็มทิศชีว
เข็มทิศชีวิตีค่ะพี่
ต
ค่ะ
แม่
ยังไงคะพี่
อ๋อโอเคเอาเรื่องอะไรล่ะ
ที่เอ๋มณีรัตน์ก็มาโพสต์ว่าเหมือนว่า
อ๋อคือเท่าที่พอทราบอะนะคะเขาก็มีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้แล้วอะค่ะแล้วก็พยายามเห็นว่า เอาออกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เขามีการพูดคุยกันในแบบผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับผู้จัดการก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่ามีการดำเนินการให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือหลังจากเกิดเรื่องหรือว่าก่อนหน้านี้อะ
ก่อนหน้านี้อะค่ะเพราะว่าเห็นว่าก่อนที่จะมีการโพสต์อะไรเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้วก็พยายามเอาลงเอาลงเอาลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
ทางตัวพี่แม่เองก็เหมือนอยู่กับสายนี้
ค่ะ
อ่า
บ่อยเหมือนกันอะไรอย่าง
ของ
ไปไง
เงี้ยค่ะ
แม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะก็คือเราก็ยินดีอะค่ะคือถ้าสมมติว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเราให้กำลังใจหรือว่าให้แง่คิดหรือเวลาคนเรามีความทุกข์หรือมีปัญหาอะไรอะค่ะถ้าสมมติว่าอะไรที่เราพอเป็นประโยชน์ได้เราก็ยินดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม
จริงๆได้คุยกับครูอ้อยไหมครับพอกระแสมันเกิดขึ้นในช่วงนี้ที่หนักหน่วง
ค่ะ ก็ได้คุยนะคะแล้วก็เจอแล้วก็แต่ครูก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกก็คือก็ดำเนิน การตามที่ต้องการให้
อืม
ค่ะ
จริงๆส่งข่าวกับข่าวที่ออกมาส่งผลเสียยังไงบ้างไหมคะ
แต่
กับ
กับทางเข็มทิศเอง
ก็ไม่นะคะก็เห็นครูก็ไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำตามอย่างที่ น้องเอ๋ที่ได้บอกไว้ขอไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของอย่างนี้คือมันต้องเป็นความศรัทธาความเชื่อหรือไง
อ๋อจริงๆแล้วค่ะเวลาเข้าไปเรียนนะคะก็จะมีการเซ็นไว้ว่าภาพและเสียงอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นแบบว่า ของที่เรียนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครเขาไม่สะดวกใจหรือว่าไม่สบายใจอะไรเงี้ยค่ะก็แจ้งไปได้
อืม
ก็ทางที่ผู้จัดการคุณครูเลขาคุณครูก็จัดการให้ไปอะไรเงี้ยค่ะคณะทำงาน
พี่แม่รู้สึกไงครับพอข่าวออกมาช่วงนี้แล้วคนตีความกระแสผิด ไปถึงคำว่าลัทธิเลยแล้วก็ไปเปรียบเทียบอีกลัทธิหนึ่ง
ก็ มันไม่ขนาดนั้นนะคะคืออย่างที่เราอะเข้าไปเรียนมันก็เหมือนแบบการเรียนแบบหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
คือการเรียนแบบหลักสูตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับที่เราแบบเข้าไปเรียนพัฒนาบุคลิกภาพเรียนการพูดเรียนออกกำลังกายเรียนโยคะหรือเรียนอะไรต่างๆเราอะไรเหล่านี้ค่ะแต่นี่มันเป็นเรื่องแบบว่าสอนถึงแบบว่าความกตัญญูต่อพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะการคิดดีทำดีพูดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การแบบเสริมสร้างกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบน่ากลัวหรือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแบบงมงายหรือว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์อะไรเลยอะค่ะก็เลยแบบแม่เข้าใจเลยอะค่ะตอนแรกแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรียนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็อยากรู้ว่าทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปลองเรียนดูอ๋อเราก็ได้เข้าใจแล้วว่าอ๋อคือเขาเรียนอะไรกันแล้วก็มันได้เอามาปรับใช้ในชีวิตเราได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการทำงานระบบความคิดหรือเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเราจะก้าวข้ามผ่านมันยังไง เนี่ยค่ะมันก็เป็นแบบบทเรียนที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจริงๆแล้วอะค่ะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเนี่ยอย่างนักข่าวก็เข้าไปเรียนฟรีได้นะครูก็ให้เรียนนะ
ค่ะ
จริงๆยังบอกเลยว่าก็ชวนนักข่าวไปเรียนเลยเขาก็จะได้เข้าใจเลยว่า เราสอนอะไรอะไรเงี้ยครูสอนอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วในห้องเรียนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหลายคนมองว่าอุ้ยการเรียนคอร์สแบบนี้ต้องสูงแบบนั้นเลยเหรอเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขา
แต่ พอไป
คือมันเรียน2
มีการ
วันนะแล้วก็เรียนตั้งแต่8 โมงเช้ายัน5 โมงเย็นน่ะ คือเหมือนเราเรียนออกกำลังกายก็เรียนชั่วโมงละ 2,000 แล้วนะ คือถ้าออกก็10 ชั่วโมงฉันก็เสียวันละ 20,000 แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคือแต่อย่างที่ว่าค่ะครูก็ทำทั้ง แบบ เรียนฟรีก็คือคุณก็ดูทางแบบแฟนเพจทาง YouTube ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณไม่สะดวกอะไรเงี้ยนะคะแต่คนไหนแบบสะดวกใจเราพอมีตั้งใจแล้วก็
มีกำลัง
ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว ครูอ้อย เครียดไหมครับพอเอาไปเปรียบเทียบกับลัทธิตรงปทุมธานี
ไม่ได้เครียดหรอก คือ ครู ค่อนข้างชิลนะเอาจริงนะครูชิลครูไม่ได้อะไรคือแบบเราก็ดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยครูบอกว่าคือมันไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเครียดทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนเราก็สามารถแบบพูดได้อะไรต่างๆนานาไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะตามที่เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับว่าใครต้องพูดยังไงอะไรได้ก็แต่ว่าเราก็จะรู้แก่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็บอกว่าครูก็ไม่รู้ครูจะไปแก้อะไรเพราะว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเราอะสอนอะไรยังไงก็แบบสามารถให้ทุกคนเข้าไปได้ในเสาร์อาทิตย์นี้สอน
อ่าฮะ
เรายังบอกเลยครูเปิดไปเลยเปิดฟรีไปเลยให้นักข่าวใครอยากเข้ามาเลย
อ่า
แล้วจะได้รู้ว่าเขาสอนอะไรมันจะได้ไม่ดูแบบงงเพราะว่าคนที่ยังไม่เคยสัมผัสแม่เข้าใจเลยคืออย่างตอนแรกแม่ดูในคลิปแม่ก็แบบเฮ้ยอะไรกันวะเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ไงเราเลยเข้าไปเราบอกอ๋อโอเคไม่ได้มีไม่มีการแบบสะกดจิตอะไรทุกอย่างรู้ตัวไม่มีไสยศาสตร์ไม่ได้มีความเชื่อไม่ต้องไหว้ผีสางอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของแบบเรื่องจิตใจเราล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่แม่ยังเชื่อมั่นในหลักสูตรตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ก็คือเท่าที่เรียนมามันก็โอเคกับชีวิตนะคือพอมาปรับใช้อ่ะมันก็ใช้ได้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่สอนคือสอนไปรักพ่อแม่สอนกลับไปรักพ่อแม่จากที่แบบเฮ้ยเราทุกจริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องรักพ่อแม่แต่บางทีอ่ะเราก็แบบทำไมอย่างนั้นอย่างนี้มีหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคราวนี้เรารู้โอ้โหเฮ้ย พ่อแม่รักเรามากเหลือเกินหรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้กลับไปกตัญญูกับท่านทำดีกับท่านที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจมีอุปสรรคในชีวิตเนี่ยเพื่อเราจะก้าวข้ามผ่านไปยังไงอะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็อาจจะแบบนอยๆวนไปวนมาคิดวนๆคิดแบบเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ย
คือไม่มีทางออก
คราวนี้เราก็จะอ๋อโอเคอะมันมีเทคนิคคิดอย่างนี้อะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบ น่ากลัวหรือว่าเป็นเรื่องยากอะไรขนาดนั้นเลยแค่รู้วิธีเท่านั้นเอง
พี่แม่ค่ะอย่างบางคนเขาจะบอกว่ามันไม่ตรงกับแนวทางของเขาคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไปสอนอะไรกันทำไมบางคนถึงไม่เก็ตทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆอะไร
เพราะว่าคนจะตีความ แม่เขาถามเรื่องที่แม่
เออ
ก็
คนมองว่าล้างสมอง
หมอมันไม่ขนาดนั้นนะ เข้าใจคือมันไม่ได้ไปขนาดนั้นนะคะมันก็เหมือนการเรียนการสอนเหมือนเราเข้าห้องเรียนอ่ะ
อ่า
มันก็จะมีนักเรียนที่เข้าใจและไม่เข้าใจเข้าใจปะมีนักเรียนแบบที่ฟังครูแล้วก็อ๋อโอเคเข้าใจเด็กที่ไม่เข้าใจในห้องเรียนก็มีเหมือนกัน
อืม
มันเหมือนการเรียนทั่วไปเลยอะค่ะมันแบบ
ไม่ได้มีการแบบว่าให้มาจ่ายเงินทุ่มเงินเพื่อซื้อเป็นอันนู้นอันนี้
ไม่ต้อง ไม่มีเลย
มันคือความสมัครใจ
นี่เรียนฟรีเลยเนี่ยนักข่าวเข้าไปเขาให้เรียนฟรีหมดเลย
เห็นดาราเรียนเยอะอะไรคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
นึกออกมา ใช่ใช่ค่ะเพราะดาราเขาก็ให้เรียนฟรีหมดเลยอะค่ะ
เพราะอย่างรูปล่าสุดมันมี พี่แม่อย่างรูปล่าสุดมันมีรูปนั่งสมาธิด้วยคนเลยไปโยงกับเกี่ยวกับพุทธศาสนาว่า
อ๋ออันนั้นคนละคลาสจะบอกเรื่องนี้คือทุกคนอ่ะตอนนี้มันรวมกันไปหมดละก็คือ นั่งสมาธิก็นั่งฟรีไปภาวนาคือเรียกภาวนาใช่ไหมเรามีแบบว่าทานศีลภาวนาใช่ไหมเรารู้จักกันนั่งภาวนาคือนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างที่เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์คือพอเปิดภาวนาปุ๊บก็ให้ลงชื่อใครลงชื่อก็มาก่อนได้ก่อนเท่านั้นเองแล้วก็ฟรีเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องจ่ายเงินอะไรแต่ตอนนี้คนไปรวมกันว่าเฮ้ยไปนั่งสมาธิกับ เข้าคอร์สเรียนต้องนั่งสมาธิต้องจ่ายตังค์อะไรไม่ใช่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องแยกกันให้ออก
ใช่ใช่นั่งสมาธิก็นั่งสมาธิกันไปก็ เหมือนนั่งสมาธิอ่ะก็ไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเปล่าก็แค่นั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ครูก็สอนถึงแบบว่าต้องนั่งแล้วยังไงวิธีการดูลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในกลุ่มดาราคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมคะพอมันเกิดดราม่ามาเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะไม่ได้เจอใครเลยอ่ะก็ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้มีอะไรนะแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากขนาดนั้นเลยอะค่ะก็อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าแบบใครอะไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่สะดวกใจอะไรเงี้ยค่ะก็แจ้งมาแล้วก็ทีมงานเขาก็จัดการให้อะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องบอกละเอียดหน่อยมั้งว่าคลิปไหนนาทีที่เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีเนี่ยมันมีเป็นร้อยร้อยพันคลิปอะค่ะเพราะว่าเขาทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมเขาก็ทยอยลงให้คนเนี่ยได้แบบที่ไม่สามารถมาเรียนได้ดูได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนไหนไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็แจ้งเขาไปเท่านั้นเองค่ะ
อย่างพี่แม่เองจะมี
แม่กับเอกับเอกับเอได้มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมฮะเคย
โหไม่ได้สนิทกันนะสิ
อ่า
เห็นอุ๋ย
แต่ว่าเราว่าเขาไม่แบบเราว่าเขาก็น่าจะจบแล้วนะคือแบบว่า ก็แจ้งมาแล้วก็ทำให้แม้ว่ามันแบบว่า timing อ่ะมันกำลังทำให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขากำลังทำให้อยู่เนี่ยค่ะแล้วก็พยายามทยอยทยอยทยอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันอาจจะสวนกับตอนที่น้องเขาโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่แม่มีแผนจะเข้าไปทำไปปฏิบัติอีกไหมคะ
ก็แล้วแต่สะดวกอะค่ะแล้วแต่สะดวกก็คือว่างแล้วก็เราสะดวกเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติหรือนั่งสมาธิอะค่ะเราก็ทำที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ครูบอกก็คือว่า จะไม่ต้องมาบ้านกูก็ได้นั่งบ้านตัวเองกันก็ได้ก็ขอให้มีวินัยทำกันเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้าเราอยากออกกำลังกายเราอยากมีกล้ามเนื้อเราก็ออกกำลังกายให้มีวินัยอยากออกกำลังใจเราก็ต้องฝึกทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือไปนั่งกันที่บ้านของคุณ “ครูอ้อย” เลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าบ้านครัวใหญ่
ใช่เพราะคนก็จะบอกว่าโอ้โหบ้านแบบเป็นร้อยร้อยพันพันละ
เรื่องนี้ต้องเอาเงี้ยคือตอนนี้ต้องแยกกันนะ
ทำให้เหมือนสวรรค์บางคนบอกเงี้ยค่ะเออ เออ
คือตอนนี้ต้องแยกกันว่าครูเป็นครูหมายถึงว่าเป็นคนน่ะ เป็นฆราวาส
เออ
อ่า
เข้าใจป่ะเหมือนคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยแหละเหมือนเรา
คือเป็นคนปกติ
เป็นคนปกติมีบ้านได้มีใส่เสื้อผ้าได้
เออ เออ
อ่า
ก็รู้สึกไงพอคนเอาภาพนั้นมาพูดมาเยอะๆจะบอกว่า
ใช้ของได้
เอาเงินตรงนี้ไปซื้อแบบ
เอาเงินไปซื้อ
คือ
แบรนด์เนมเป็นบ้าน
บ้านซื้อ
เออ
เออซื้อบ้านให้เป็นเหมือนสวรรค์
อลังการ มันบานปลายไปถึงนู่นแล้ว
เป็นบ้านใหญ่โตอย่างเงี้ย
ก็มันเขาก็เป็นคนปะวะคืออันนี้ก็พูดกลางๆนะพูดกลางๆคือไม่ได้เข้าข้างใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นแบบมีการแบบ
อ่า
ประเด็นมันผิดนิดนึงว่าเอาไปเทียบกับอ้าวพระใช่ป่ะซึ่งไม่ใช่นะ
อ่าอ่า อ่า
อ่า
คือครูเขาเป็นคน
อ่า
เขาก็ยังใช้ชีวิตเขาตามปกติเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้
อืม
คนก็เลยไปคิดว่าอ้าวนี่เป็นพระแต่ทำไม คือมันเข้าใจผิดอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือเป็นคนก็ยังสามารถกินดื่มไปถึงก็กินดื่มน้ำเลยนะแต่เขาครูเขาก็ศีลห้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านสวยได้ตามฐานะความเป็นอยู่
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่แม่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ฉันต้องเป็นโฆษกเหรอ
เออนั่นแหละประมาณ
ศิษย์เอกศิษย์เอก
ครับ
พี่แม่ขาขอ